การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้ลิมิต นาง wilai klinkeaw โรงเรียนตาลสุมพัฒนา จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนสามารถหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้ลิมิตได้ 2. นักเรียนสามารถสรุปความรู้จากตัวอย่างเรื่องอนุพันธ์และออกข้อสอบได้ ข้อสอบหลังเรียนค่ะ ฟังก์ชันนะคะ อันดับแรกมันมีความหมายอยู่ 2 เวอร์ชันนะคะ ซึ่งเวอร์ชันที่ 1 นี้เขาก็จะนำเอาไปใช้ในระดับที่สูงขึ้นนะคะ เวอร์ชันที่ 2 จะเป็นเรื่องของการนำเอาความหมายของอนุพันธ์เนี้ยใช้ความรู้ที่โดนเชื่อมโยงนะคะกับเรื่องของความชันในระดับม.5 นะคะ ความชันก็คือค่าของแทนนั่นเองนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ความรู้ในเรื่องที่ 2 ดังนั้นอนุพันธ์ของฟังก์ชันเนี่ยมันเป็นความชันนะคะของเส้นสัมผัสนะคะ ซึ่งความชันเนี่ยมันเกิดจากเส้นตรงที่ไปสัมผัสกับกราฟณจุดใดจุดหนึ่งนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้เส้นความชันขึ้นมาแล้ว นักเรียนก็จะต้องหาว่าณจุดเนี้ยณจุดที่สัมผัสเนี่ยไปสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากได้ที่ใดบ้างนะคะ แต่ต้องใช้จุดที่ต้องการสัมผัสนะคะ นักเรียนก็หาระยะบนแกน x แล้วก็ระยะบนแกน y ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั้นนะคะอนาคตเดี๋ยวเราได้เรียนค่ะ อนุพันธ์ของฟังก์ชัน เราเรียกว่า difference นะคะ difference ก็คือความแตกต่าง หรือเรียกว่า differential นะคะ differential ซึ่ง difference หรือความแตกต่างเนี่ยมันเป็นความแตกต่างระหว่างนะคะค่า x กับความแตกต่างของค่า y ณจุดของ x นะคะ2จุด เมื่อได้ x 2จุดหรือ 2 ค่า นักเรียนก็จะทำการหาความต่างบนแกน x ได้ เมื่อได้ค่า x แล้วเราก็ต้องการหาค่า y โดยการแทนค่า x ทีละจุดลงไปนะคะ จากนั้นก็หาความต่างของแกน y นะคะ หรือค่า y ขึ้นมา แล้วก็เขียนเป็นอัตราส่วนนะคะ อัตราส่วนเนี้ยเราเรียกว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน ในระดับม.5 เราเรียกค่าเนี้ยนะคะว่าค่าแทนนะคะ ค่าแทนนั่นเองหรือเรียกว่าความชันค่ะ เราสามารถวาดรูปได้นะคะ ในที่นี้เราใช้กราฟของ y เท่ากับเศษ1ส่วน3ยกกำลัง x นะคะ หรือเรียกว่า f ที่ x เท่ากับ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง x นะคะ เป็นรูปกราฟของ exponential นะคะ ที่มีฐานนะคะ ที่มีฐานน้อยกว่า1รูปกราฟเนี้ยก็ได้ตามรูปกราฟนะคะ เมื่อมันเป็นตัวอย่างแบบนี้แล้ว อันดับแรกนักเรียนก็ต้องหา x 2 ค่านะคะ คือ x 1 และก็ x 2 บนแกน x ว่าเราต้องการ x ใดบ้าง จากนั้นเราก็หาความต่างของx ว่า 2x เนี้ยมันมีความห่างอยู่เท่าไหร่ ก็เป็น x 2 ลบกับ x 1 หรือเรียกว่าเราจะใช้ตัวแทนนี้ว่า delta x นะคะ delta x ก็คือสามเหลี่ยม นักเรียนจะเห็นรูปสามเหลี่ยม x นะคะ เราอ่านว่า delta x นะคะ ในทำนองเดียวกันณตำแหน่งของ x 1 นะคะ x ที่ 1 นะ ให้ค่า y เท่าไหร่ นักเรียนก็เอา x ที่ 1 ไปแทนในฟังก์ชันนะคะ มันก็เลยได้เป็น y 1 เท่ากับ f ที่ x 1 นะ ในทำนองเดียวกัน x 2 เนี่ยให้ค่าเท่าไหร่ เราก็ต้องให้ x 2 เนี่ยไปแทนในฟังก์ชันนะคะ มันก็จะได้การแทนค่าก็คือสั่งให้แทนค่าก็คือ f ที่ x บวก h นะคะ ไอ้ h ส่วนนี้มันก็คือ delta x นั่นเองค่ะ จะเป็นตัวแทนนะคะ เมื่อเราได้เสร็จแล้วเราก็มาเขียนในรูปของอัตราส่วนนะคะ different y หารด้วย different x หรือเรียกว่า dy by dx นะคะ จึงเท่ากับ f ที่ x 1 บวก h ลบ f ที่ x 1 หารด้วย x 1 บวก h ลบ x 1 นะคะ เมื่อเราจัดรูปให้เรียบร้อยก็จะได้ดังรูปนะคะ รูปนี้เราเรียกว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้ลิมิตนะคะ และเราก็จะกำหนดให้ h เข้าใกล้0ก็ h ก็คือความต่างนะคะ ความต่างบนแกน x หรือ delta x ถ้ามันเข้าใกล้0แปลว่า x 1 และ x 2 นั้นก็จะพยายามซ้อนกัน หรือจะไม่มีช่องว่างนั่นเองค่ะ นักเรียนศึกษาตัวอย่างและสรุปเป็นความรู้นะคะ จงหาค่า dy by dx หรือเรียกว่า different y หารด้วย different x นะคะ จากฟังก์ชันที่กำหนดหรือเรียกว่าหาอนุพันธ์ก็ได้นะคะ ข้อ 1 กำหนดให้ f ที่ x เท่ากับ x ลบ 1 จงหา dy by dx หรือ different y หารด้วย different x ซึ่งเท่ากับนะคะเขาก็บอกว่าไงก็บอกว่า f ที่ x บวก h ลบ f ที่ x ส่วนใครคะ h เพราะฉะนั้นหน้าที่ของนักเรียนก็ต้องหา x บวก h ไปแทนลงใน x ก่อนเพื่อหาค่าของ y ณจุดของ x บวก h นะคะ ส่วน f ที่ x เราได้แล้ว แล้วก็เอาสองค่านี้มาทำอะไรกันคะ ลบกัน พอลบกันก็จะเป็นความต่างบนแกน y ส่วนความต่างบนแกน x เขาลบให้แล้วเลยได้ใครคะ ได้ h นะ นักเรียนก็จัดรูปให้เรียบร้อย ข้อนี้ได้ 1 ค่ะ ข้อ 2 เหมือนกันนะคะ นักเรียนก็ต้องหาจุดของ x บวก h ก่อนนะคะ คือจุดที่ 2 คือ x ที่ 2 นั่นเองก็เอาไปแทนค่าในตำแหน่งของ x นะคะ เมื่อแทนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องเอาไปลบกับใครคะ f ที่ x ซึ่ง f ที่ x มีค่าเกิดขึ้นคือใครคะ x กำลังสองลบ1นะคะ นี่คือความต่างบนแกน y จัดรูปให้เรียบร้อย ส่วนความต่างบนแกน x มีค่าเป็นอะไรคะ h อยู่แล้ว จากนั้นเราก็ได้รูปคือ 2x บวก h เมื่อเรากำหนดค่า h เข้าใกล้ 0 มันก็จะได้คำตอบเป็น 2x นั่นเองค่ะ ข้อ 3 กำหนดให้ f ที่ x เท่ากับ 4x กำลัง 3 เราจะหาค่า dy by dx หรือ difference y หารด้วย difference x หรือเรียกว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชันได้อย่างไร ในที่นี้นักเรียนต้องหาค่าของ x ที่ 2 ก่อน ซึ่ง x ที่ 2 เกิดจาก x บวก h นะคะ เอาไปแทนในตำแหน่งของ x นะคะ แต่ปรากฏว่า x บวก h ยกกำลัง 3 เนี่ย มันจะต้องใช้วงเล็บถึง 3 วงเล็บคูณกัน มันก็เลยทำให้เราวุ่นวายนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องใช้เรื่องของสามเหลี่ยมของปาสคาลนะคะ ชั้นที่เท่าไหร่คะ ชั้นที่ 3 จะมีสัมประสิทธิ์คือ 1 3 3 1 นะคะ เมื่อเราได้ตัวนี้แล้วก็เอาไปแทนค่า เราก็จะได้ตำแหน่งของเอาตัวแปรไปแทนนะคะ ตัวหน้าก็คือ x นะคะ x กำลัง 3 x กำลัง 2 แล้วก็ x นะคะ จากนั้นก็เอาตัวหลังไปแทนนะคะ จากขวาไปซ้าย h เป็นตัวหลังหรือพจน์หลังก็ x h ที่ 3 h ที่ 2 แล้วก็ h นั่นเองไล่ไปนะคะ ก็คือเป็น factorial นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็เอาสีเข้าไปคูณ จัดรูปให้เรียบร้อย เราก็เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็นำเอามาหา difference y นะคะ เอาสองคนเนี้ยนะคะสองค่าเนี้ยมาลบกัน และ difference x ก็คือใครคะ ก็ x บวก h ก็ได้ h นั่นเองใช่ไหมจัดรูปให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนลองศึกษานะคะ ข้อ 4 ลักษณะคล้ายข้อ 3 นะคะ เพียงแต่มี 1 ไปบวกใน x กำลัง 3 นะคะ ลักษณะนี้ทั้งสองข้อเนี่ย มันก็จะมีคำตอบที่เป็นไงคะ ก็ต้องเหมือนกันนะคะ ก็ลองนักเรียนลองดูนะคะ เราก็ใช้ ข้อ 7 เป็นข้อ 3 เป็นหลักนะคะ กระจาย x บวก h กำลัง 3 ไปนะคะ ได้เสร็จแล้วจึงไปบวกกับ 1 นะคะ ก็เป็นค่าของ f ที่ x บวก h หรือ x ตำแหน่งที่ 2 ใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว f ที่ x เราได้แล้วก็เอา 2 ค่าเนี่ยมาลบกันเรียกว่า difference y ส่วน difference x มีค่าเป็นอะไรคะ เป็น h จัดรูปให้เรียบร้อย สุดท้ายถ้าเรากำหนดให้ h เข้าใกล้ 0 ผลลัพธ์ก็จะได้แค่ 12x กำลัง 2 เพราะฉะนั้นข้อ 3 และข้อ 4 จึงมีคำตอบเดียวกันค่ะ แต่รูปโจทย์คนละโจทย์นะคะ ข้อสอบหลังเรียน เฉลย ถ้านักเรียนทำถูกตั้งแต่ 3 ข้อขึ้นไป แปลว่านักเรียนมีความเข้าใจและผ่านแล้ว แต่ถ้านักเรียนทำไม่ถึงนะคะ นักเรียนต้องสอบแก้แสดงวิธีทำนะคะ ข้อผิดและออกข้อสอบอ้างอิงข้อผิดนะคะ